สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ฝนตกนะคะเพื่อนๆ จ้า มาชมใบไม้นะคะ ใบไม้ ตรงนี้เขาเรียกว่าเกือมันตุรหลานติ่นนะคะ จะพาหลานมาเล่นไกวเปลนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสวนหย่อมเด้อพี่น้องจ้า สวนหย่อม พาหลานมา เอารถมาจอดปุ๊บ พาเดินมา ฝนก็ตก ฝนก็ตก ก็เข้าร่มนะคะ เขามีที่กำบังให้นั่งนะคะ ยายก็เลยไม่ได้เข้าไปกำบังนะคะ ตาลากหลานเข้าไป แต่ละคนเขาก็อยู่ที่ศาลา เป็นบ้านเราก็เป็นศาลาไทยเนาะ แต่ตรงนั้นน่ะเขาปิ้งย่างได้เด้อพี่น้องจ๋า เป็นสวนหย่อม ยายก็ออกมาถ่ายตรงนี้ พาชมบรรยากาศฝนตกรินๆ นะคะ ฝนตกรินๆ เดี๋ยวฝนหยุดตกก็พาหลานไกวเปลทางนู้นน่ะนะ อยู่ริมไปทางนู้นเด้อพี่น้องจ๋า วันนี้พาชมวิวทิวทัศน์สวยๆ จ้า ชมวิวทิวทัศน์สวยๆ ฝนก็ตก ยายก็อ้อมไปอ้อมมาพอได้คลิปเนาะพี่น้องจ๋า ว่าจะออกมาถ่ายตั้งนานแล้วไม่ได้ออกมาถ่าย มัวแต่ติดเลี้ยงหลาน หลานก็อายุแค่ 8 เดือนเนาะ 8 เดือน 8 เดือนบ้านเขาก็โตดิ 8 เดือนบ้านเขาก็โต พอดี ช่องยายไม่ได้ทำเกี่ยวกับเด็กเนาะ ไม่ทำเกี่ยวกับเด็ก วันนี้เข้ามาแล้วก็บรรยากาศที่ไม่มีเด็ก ยายก็เลยถ่ายอ้อมๆ เด้อพี่น้องจ้า พาชมใบไม้ ใบไม้สีเหลือง มันก็ไม่เหลืองทั้งหมดนะคะ เพราะตรงนี้เขาจะปลูกต้นคริสต์มาสเยอะกว่าค่ะ ต้นคริสต์มาสเยอะเยอะ ถ้าเราเดินออกไป เดินอ้อมๆ แล้วก็ถ่ายอ้อมๆ ก็ไอ้นี่หรอก พอยายก็มาไม่กล้าถือขากล้องมาเนาะ เดี๋ยวตาจะว่าพาหลานไปเที่ยวยังจะถือขากล้องอีก <laughs> ใช้มือ ใช้มือค่ะพี่น้องจ้า ใช้มือวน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  กุดเวียนเวียนวน เรามาสองคนวนเอ๋ยวนเวียน <laughs> วนให้ดู วนให้ดู ว่าจะเอา เพลงไอ้เสียงพิณลงแล้วโอ้ย ไม่เอาดีกว่า เอาธรรมชาติธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติสร้างมา วนให้ดูนะคะ วนให้ดูบรรยากาศนะ วนให้ดูบรรยากาศฝนตกลงเม็ดปองแปงปองแปงปองแปง สนุกสนานกับการ ทำ YouTube เด้อพี่น้องจ้า ไม่ทำอะไรก็ เลี้ยงหลานก็ทำ YouTube ไปด้วย ทำ YouTube ไปด้วยเด้อพี่น้องจ้า รอให้ได้คลิปลงก่อนเด้อ เดี๋ยวก็ ถ้าไม่มีโอกาสได้ลงก็ คอยดูเวลาไปไทย ไปไทยยิ่งแต่ยากเนาะ หาที่ถ่ายไม่มีนี่ มีแต่คน <laughs> ถ้าเขาให้เราถ่ายทุกขั้นตอนก็โอเคอยู่หรอก <laughs> เราทำเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวก็จริงเนาะพูดถึง ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยว ทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวยายก็คิดว่ายายก็เหมือนปีที่แล้วว่าจะถ่ายนิดๆหน่อยๆลงไปเรื่อยๆก็เป็นคลิปสั้นมั่งอะไรมั่งนะ เพื่อจะไม่ให้เงียบช่องเนาะไปนานด้วย ไปไทยก็ไปนาน เพราะว่า บ้านเราอยู่นู่นบ้านเวลาหน้าหนาวก็มาอยู่นี่เอ้าหน้าร้อน <laughs> ยายก็ว่าเป็นหน้าหนาว พูดผิดพูดถูกแล้ว ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าพูดผิดก็พูดถูก เอาเด้อพี่น้องจ๋าพาดูรอบๆเนี่ย พาดูรอบๆบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเงียบจังเพราะวันนี้แหละบรรยากาศ ฝนลินตอนช่วงออกมาโอ้ฝนประเทศไอซ์แลนด์น่ะบางทีก็ ฝนมันหยุดใช่ไหม ฟ้าเปิดเดี๋ยวก็ ฝนตกเดี๋ยวก็ ฝนหยุดก็เหมือนบ้านเราแหละมันก็ไม่ได้ตกทั้งวันเนาะมีช่วงฝนตกมีช่วงฝนไม่ตก ฝนตกมั่งฝนไม่ตกมั่งอะไรประมาณนี้ ยายนะชอบวิวทิวทัศน์แบบประเภทที่ว่า ใบไม้ เหลืองอร่ามน่ะยังไม่ได้ออกไปถ่ายเลยพี่น้องจ๋าเพราะว่าเวลาไม่อำนวยเลย ต้องมาเลี้ยงหลาน เวลาไม่อำนวยเดี๋ยวเวลาอำนวยเดี๋ยวจะขับออกไปถ่ายก่อนจะกลับไทยเนาะ ก่อนจะขับไทยวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่27 28 27น่าจะเป็นวันที่27นะจำไม่ได้ ดูก็ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ในเด้อ ดูท้องฟ้าดิ ท้องฟ้า เมฆก็มีหน่อยหน่อยนึง จริงๆ แล้วถ้าฟ้ามันเปิดอะ ตรงนี้จะสวยมากเลย เพราะว่ามันสะท้อนไปกับใบไม้สีเหลืองๆ เนาะ ใบไม้สีเหลืองๆ แล้วมันก็จะสะท้อนกัน ใบไม้สะท้อนแล้วก็จะสวยงาม ธรรมชาติ เห็นไหม ที่นั่งเขาให้นั่ง เพราะว่าเสาร์อาทิตย์อะ เขาจะพาเด็กๆ มาเล่นเนาะ วันธรรมดาก็พาเด็กมาเล่นเด้อพี่น้อง เพราะว่าเป็นนักเรียนเนาะ ครูเขาก็จะพาเขามาทัศนศึกษา เขาจะมีชั่วโมงทัศนศึกษา เขาก็จะพาเด็กมา ขับรถมาจอด แล้วก็เขาก็จะพาเด็กเล่นกิจกรรม เขาก็มีตรงนั้นนะ เขาก็มีที่ตีกอล์ฟอะไรประมาณนี้นะ นี่ก็ที่นั่งนี่ก็เด็กก็นั่งได้ ผู้ใหญ่ก็นั่งได้เด้อค่ะ มันเป็นโต๊ะ ซื้ออาหารมา อย่างกับพวกขนมปังช็อกโกแลตอะไรกินเสร็จแล้วเขาก็มีที่ให้ทิ้งขยะนะคะ มีที่ให้ทิ้งขยะ ยายไม่ได้ถ่ายตรงที่ทิ้งขยะเนาะ ยายก็ถ่ายอ้อมๆ เอาสัก 8 นาทีก็พอแล้ว อ้อมไปก็อ้อมมา <laughs> วนไปวนมา เอ๊ะ ยายทำไมถ่ายวนไปวนมา ไม่ได้ออกไปทางไหนเนาะ ยายก็เลยอธิบายไปด้วย แล้วก็ไอ้นี่ไปด้วยเด้อพี่น้องจ้า พาชมวิวทิวทัศน์ พอได้คลิปลงมั่ง จะได้ไม่ต้องเงียบ จะได้ไม่ต้องเงียบ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่ติดตามยาย ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่รับชม ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะ คิดสิ่งไหนขอให้ได้สมความปรารถนา ขอให้ร่ำรวย ร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย